ไม่ได้กินส้มตำมาหลายวันแล้วค่ะวันนี้มาตำส้มตำกินกันดีกว่าก่อนจะไปตำส้มไปปิดประตูกันดีกว่าเดินไปดูมะม่วงกันสักหน่อยค่ะว่ามันออกช่อแล้วมันจะติดหรือเปล่านะมีเขียวเสวยแล้วก็น้ำดอกไม้สีทองนะคะทุ่งข้าวเขาได้เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะคะก็จะไม่มีความเขียวชอุ่มช่วงท่าเรือของเอวาน้ำก็ยุบลงมานิดนึงอีกไม่กี่วันก็จะเต็มเหมือนเดิมมาเด็ดมะละกอกันดีกว่าค่ะตะวันตกดินไปแล้วนะคะกำลังจะมืดแล้วค่ะตอนช่วงนี้นั่งข้างนอกยุงเริ่มมาแล้วค่ะเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะมาปอกเปลือกมะละกอบ้านจะไม่ค่อยมียุงนะคะเพราะว่าเราปิดประตูหน้าต่างตั้งแต่เย็นแล้วเย็นวันนี้ทุกคนได้อะไรกันกินล่ะส่วนลูกกวางมันอยากกินแซ่บๆนะฮี่ก็เลยตำส้มตำกันกินดีไม่ต้องแปลกใจว่าวันนี้ทำไมลูกกวางพูดสำเนียงแบบนี้สำเนียงแบบนี้มันเป็นสำเนียงเหมือนคนสุพรรณแล้วก็เป็นภาษาท้องถิ่นความเนอความเนอก็ผิดกันสำเนียงสุพรรณนะความเนอมันจะไม่ไม่เหมือนกันยิ่งแต่ละอำเภอเนี่ยคือความเนอเนี่ยไม่เหมือนวันนี้หนูจะลองใส่กะปิแบบเข้าดูนะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าหนูเห็นเขาตำใส่กะปิกันด้วยแต่เรื่องของเรื่องวันนี้น้ำส้มมะขามหมดก็เลยไม่ได้ใส่ก็ใส่แค่มะนาวอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรตำคนเดียวกินคนเดียวมันก็อร่อยอะไรก็ได้ก็อร่อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่
นี้ เดิม นี้ ใน มื้อค่ะ ว่า วันกันเลย
กะละมังไปเลยข้าวใส่สักหน่อยนึงเนี่ยเหยาะน้ำปลาลงในข้าวนะหนูไม่ชอบใส่น้ำปลาในส้มตำหรอกนะเขาว่าใส่กะปิไปหน่อยนึงอร่อยดีหนูลองกินแล้วเข้าท่าดีเหมือนกัน
คด อี